หนังสือชุดบ้านเล็กเล่มที่สี่ บ้านเล็กริมห้วย โดยลอร่า อิงกัล ไวล์เดอร์ สุคนธรสแปลเรียบเรียง อ่านโดยแสนหวาน บ้านเล็กริมห้วย ตอนที่ สามสิบแปด วันเล่นเกม วันรุ่งขึ้นเมื่อแม่ปลุกลอร่าลงมารับประทานอาหารเช้านั้น เป็นเวลาสายมากแล้ว พายุดุร้าย โหดเหี้ยมยิ่งกว่าวันวาน น้ำค้างแข็งเป็นปุยสีขาว เกาะเต็มช่องหน้าต่าง ข้างภายในบ้านที่สร้างอย่างแน่นหนานั้น มีหิมะละเอียดเป็นน้ำตาลเข้ามาเกลื่อนอยู่ตามพื้นและบนผ้าคลุมที่นอน ชั้นบนหนาวจัด จนลอร่าต้องรีบฉวยเสื้อผ้าลงมาแต่งตัวที่ข้างๆเตาไฟ แมรี่แต่งตัวเสร็จแล้ว กำลังใส่กระดุมเสื้อให้น้องแครี่ ขนมปังข้าวโพดร้อนๆกับนม ขนมปังแป้งขาวใหม่ๆสดๆ และเนยวางอยู่บนโต๊ะ แสงสว่างดูขาวมัวๆ น้ำค้างแข็งเกาะหนาอยู่บนกระจกหน้าต่าง แม่นั่งหนาวสั่นอยู่หน้าเตาไฟ เออ แม่พูด ม้าและวัวจะต้องกินอาหาร แม่สวมรองเท้าบูทและเสื้อจัมเปอร์ของพ่อ เอาผ้าห่มผืนใหญ่ห่อตัว แล้วบอกแมรี่กับลอร่าว่า คราวนี้แม่จะออกไปนานหน่อย เพราะต้องให้น้ำม้าและวัว พอแม่ออกไปแล้วแมรี่ก็กลัวจนนั่งนิ่งเงียบตัวแข็ง แต่ลอร่าทนนิ่งๆไม่ได้ มาเถอะนะ เธอบอกแมรี่ เรามีงานจะต้องทำนี่นะ สองคนล้างแล้วเช็ดถ้วยชาม สะบัดหิมะออกจากผ้าคลุมเตียง ปัดปูที่หลับที่นอน แล้วก็ไปอุ่นตัวเองที่ข้างเตาไฟ แล้วก็ขัดเตาไฟ แมรี่เทหีบใส่ฟืนออกทำความสะอาด ส่วนลอร่ากวาดพื้น แม่ยังไม่กลับมา ดังนั้นลอร่าจึงเอาผ้ามาเช็ดกรอบหน้าต่างที่ม้านั่ง และทุกๆส่วนของเก้าอี้โยกทำด้วยหวายของแม่ เธอปีนขึ้นไปยืนบนม้า แล้วค่อยๆเช็ดหิ้งที่ตั้งนาฬิกาอย่างระมัดระวัง เช็ดนาฬิกา และสุนัขจุดๆสีน้ำตาล และหีบใส่เครื่องเพชรที่มีกาน้ำชากับถ้วยสีทองอยู่บนฝา แต่เธอไม่ได้แตะต้อง หญิงเลี้ยงแกะกระเบื้องอันสวยงามที่ยืนอยู่บนหิ้งที่พ่อสลักให้แม่นั้น แม่ไม่อนุญาตให้ใครแตะต้องตุ๊กตาหญิงเลี้ยงแกะตัวนั้น ขณะที่ลอร่าปัดฝุ่นละออง แมรี่ก็หวีผมให้น้องแครี่ แล้วเอาผ้าตาหมากรุกสีแดงปูลงบนโต๊ะอาหาร แล้วก็หยิบหนังสือเรียนกับกระดานชนวนออกมา ในที่สุดลมก็คำรามดังก้องเข้ามาในห้องเพลิง พร้อมด้วยหิมะกลุ่มใหญ่และแม่ กระโปรงของแม่และผ้าห่มแข็งเป็นแผ่นน้ำแข็ง แม่ไปสาวถังน้ำขึ้นมาจากบ่อน้ำลึกเอามาให้ม้า นางจุด และลูกของมัน ลมกระโชกทำให้น้ำหกกระชอกรถแม่ แล้วความหนาวก็ทำให้เสื้อผ้าที่เปียกนั้นแข็งกลายเป็นน้ำแข็งไปหมด แม่เกือบจะได้น้ำไม่พอตามความต้องการ เมื่อตะเกียกตะกายไปถึงคอก แต่ภายใต้ผ้าห่มของแม่ที่แข็งนั้นแม่ซ่อนถังนมมา ได้นมมาเกือบเต็มเพราะแทบจะไม่ได้หกเลย แม่นั่งพักอยู่ครู่หนึ่ง แล้วพูดว่าจะต้องออกไปขนฟืนเข้ามาอีก แมรี่กับลอร่าอ้อนวอนขออาสาออกไปขนมาให้แต่แม่พูดว่า ไม่ได้หรอก หนูยังไม่โตพอ เดี๋ยวจะหลงทาง หนูไม่รู้หรอกว่าพายุนี่เป็นอย่างไร แม่จะไปขนเอง หนูคอยเปิดประตูให้แม่ก็แล้วกัน แม่เอาฟืนมาใส่ไว้ในหีบจนพูน แล้วมากองเรียงไว้รอบหีบอีก ส่วนเด็กๆคอยเปิดปิดประตูให้แม่ แล้วแม่ก็หยุดพัก ลูกๆเช็ดน้ำที่พื้นกระดาน เพราะหิมะที่ติดฟืนมานั้นละลายไหลเป็นทาง หนูเป็นเด็กดีมาก แม่พูดเมื่อมองไปรอบห้อง และชมเชยลูกที่ได้ทำงานบ้านอย่างเรียบร้อยหมดจด ขณะที่แม่ออกไปข้างนอก อ้าว ตอนนี้เรียนกันเถอะ ลอร่ากับแมรี่นั่งลงเปิดหนังสือ ลอร่ามองตรงไปที่หน้าหนังสือแต่เรียนไม่ได้ เธอได้ยินเสียงพายุร้องคำราม และได้ยินเสียงอะไรไม่ทราบในอากาศร้องครวญคราง และบางทีก็ร้องกรีดกรีด หิมะดังเคว้ยวๆมากระทบหน้าต่าง เธอพยายามไม่คิดถึงพ่อ ทันใดนั้น ตัวหนังสือบนกระดาษก็เลอะเลือนเปรอะไปหมด น้ำตาหยดหนึ่งหยดลงไปบนนั้น เธอรู้สึกอาย แม้แต่น้องแครี่ร้องไห้ก็น่าอายเต็มทีแล้ว แล้วนี่ลอร่าอายุตั้งแปดขวบ เธอชำเลืองมองดูข้างๆ เพื่อให้แน่ใจว่าแมรี่ไม่ทันเห็นน้ำตาที่ไหลร่วงลงมา ในตาของแมรี่กำลังปิดแน่น และใบหน้าก็เบี้ยวบูดยู่ยี่ ปากของแมรี่กำลังขมุบขมิบ เรายังไม่อยากเรียนหนังสือกันหรอกตอนนี้นะลูกนะ แม่พูด ตีต่างว่าวันนี้เราจะไม่ทำอะไรกันเลย นอกจากเล่นกันอย่างเดียว ลองคิดดูซิ เราจะเล่นอะไรกันก่อนดี ลูกแมวในมุมห้องเอาไหม ลิงชิงหลัก หนูชอบไหมล่ะ โอ้ เอาสิจ๊ะ ทุกคนร้อง ลอร่ายืนอยู่ที่มุมห้องมุมหนึ่ง แมรี่ยืนอีกมุมหนึ่ง แครี่ยืนอยู่ตรงมุมที่สาม มีอยู่สามมุมเท่านั้น เพราะอีกมุมหนึ่งตั้งเตาไฟเอาไว้ แม่ยืนอยู่ตรงกลางห้อง แล้วร้องว่า ลูกแมวที่น่าสงสาร อยากเข้ามุม แล้วทุกคนก็วิ่งออกจากมุมตนเอง เข้าไปหามุมห้องอีกมุมหนึ่ง แจ็คก็พลอยตื่นเต้นไปด้วย แม่วิ่งผลุบไปเข้ามุมของแมรี่ แล้วแมรี่ไม่มีมุมเข้า จึงยืนค้างอยู่เป็นแมว อีกทีหนึ่ง ลอร่าวิ่งไปสะดุดแจ็คหกล้ม จึงหลงอยู่ตรงกลาง ต้องกลายเป็นแมว ตอนแรกๆแครี่วิ่งเปะปากหัวเราะร่วนเข้าไม่ถูกมุม แต่ไม่ช้าก็เข้าใจ ทุกคนวิ่งจนกระทั่งอ้าปากหอบ เพราะทั้งวิ่งทั้งตะโกนและหัวเราะเสียจนเหนื่อย จึงต้องหยุดพัก แล้วแม่ก็พูดว่า ส่งกระดานชนวนมาให้แม่สิ แม่จะเล่านิทานให้ฟัง เล่านิทานทำไมต้องใช้กระดานชนวนด้วยล่ะจ๊ะ ลอร่าถาม ขณะที่วางกระดานชนวนลงบนตักแม่ เดี๋ยวก็รู้ แม่ว่า แล้วก็เล่านิทาน ในป่าลึก มีสระน้ำสระหนึ่ง เหมือนอย่างนี้ แล้วสระนั้นก็มีปลาเต็ม เหมือนอย่างนี้ เลยสระน้ำนั้นเข้าไปในป่า มีคนอพยพมาจับจองที่ดินใหม่ สองคน กางเต็นท์อยู่คนละเต็นท์ เพราะยังไม่ได้สร้างบ้านอยู่ เขาไปตกปลาที่สระนี้บ่อยๆ จึงทำทางเดินคดๆเคี้ยวๆ ลงไปสองทาง เลยสระน้ำนั้นไปหน่อย มีตากับยายอาศัยอยู่บ้านหลังเล็ก มีหน้าต่างบานเดียว วันหนึ่ง ยายเดินไปที่สระ จะไปตักน้ำถังหนึ่ง ยายเห็นปลากำลังบินขึ้นจากสระ อย่างนี้ ยายวิ่งจีมาหาตา และบอกตาว่า ปลากำลังบินขึ้นจากสระหมดแล้ว ตายื่นจมูกอันยาวงงออกไปดู แล้วพูดว่า พี่โทพี่ถัง ลูกกบน่ะเองล่ะ นกแน่ แครี่ร้องตะโกนลั่น แล้วตบมือหัวเราะงอ จนกลิ้งตกลงมาจากม้ารองเท้าที่แกนั่งอยู่ ลอร่ากับแมรี่หัวเราะด้วย แล้วขออีกว่า เล่าอีกสิจ้าแม่ กรุณาเถอะจ้า อ้าว ถ้าจะต้องเล่า แม่ก็จะเล่า แม่พูดแล้วก็เริ่มต้น นี่เป็นบ้านที่แจ็คสร้างขึ้นด้วยเงินสองเหรียญ แม่เขียนรูปในนิทานเรื่องนั้น ลงบนแผ่นกระดานชนวน จนเต็มทั้งสองด้าน แม่ให้แมรี่กับลอร่าอ่าน และดูรูปที่แม่เขียนนานเท่าไหร่ก็ได้ตามความพอใจ แล้วแม่ก็ว่า แมรี่แน่ หนูเล่านิทานเรื่องนี้ได้ไหมล่ะ ได้จ้ะ แมรี่ตอบ แม่ลบรูปกระดานนั้นจนสะอาดหมดจด แล้วส่งกระดานให้แมรี่ เล่าเรื่องนี้ลงบนกระดานชนวนนี่อย่างนั้นก็ แม่พูด ลอร่ากับแครี่ แม่มีของเล่นชนิดใหม่ให้หนูเล่น แม่เอาปลอกนิ้วของแม่ให้ลอร่า แล้วส่งปลอกนิ้วของแมรี่ให้แครี่ แล้วสอนให้เอาปลอกนิ้วนั้น กดลงบนกระจกหน้าต่าง ที่มีน้ำค้างแข็งจับจนหนา ก็เห็นเป็นลวดลายวงกลมๆ จะกดเขียนให้เป็นรูปอะไรก็ได้แปลกๆ ที่บนกระจกหน้าต่างนั้น ลอร่าเขียนเป็นรูปต้นไม้คริสต์มาส โดยใช้วงกลมที่ทำจากปลอกนิ้วนี้ แล้วเขียนเป็นนกกำลังบิน เขียนเป็นบ้านไม้ซุง มีควันขึ้นฉุยๆออกมาจากปล่องไฟ เธอเขียนเป็นรูปผู้หญิงผู้ชายตัวกลมๆ แครี่ทำได้แต่วงกลมๆเท่านั้นเอง เมื่อลอร่าเขียนหน้าต่างเสร็จ และแมรี่เงยหน้าขึ้นจากกระดานชนวนนั้น ในห้องมืดมัวแล้ว แม่ยิ้มกับลูกๆ เราทำอะไรกันง่วน จนลืมอาหารกลางวันหมด แม่พูด มารับประทานอาหารเย็นกันเสียเดี๋ยวนี้เลยเถิด แม่ไม่ออกไปทำงานประจำวันก่อนหรือจ๊ะ ลอร่าถาม เย็นนี้ไม่ต้องหรอกจ้า แม่ว่า เมื่อแม่ไปให้อาหาร ให้น้ำมันเมื่อเช้านี้นั้น มันสายมากแล้ว และแม่ให้เสียจนมันกินไปได้จนถึงพรุ่งนี้เช้าทีเดียว บางทีพรุ่งนี้พายุอาจจะไม่ร้ายแรงเท่านี้ ทันทีนั้นเอง ลอร่ารู้สึกเหลือที่จะอดกลั้น แมรี่ก็เช่นเดียวกัน และน้องแครี่บ่นพึมพำว่า หนูอยากหาพ่อ เงียบแครี่ แม่ว่า แล้วน้องแครี่ก็เงียบ เราจะต้องไม่เป็นห่วงพ่อ แม่พูดอย่างหนักแน่น จุดตะเกียงขึ้น แต่ไม่ได้เอาไปวางไว้ที่หน้าต่าง มารับประทานอาหารเสียเดี๋ยวนี้ แล้วก็พูดขึ้นอีกว่า แล้วเราจะได้ไปนอนกัน